กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุน400 บาทนะของกับเกมมาจองเว 2นะ
三个我头都会点没？
มาตองเวนมาตองกรรมนะเมื่อวานโดนโอ้โหกับโดนลูดโอ้โหไอ้เหี้ยมาไปที่ bet 5 บาทกันเลยดีกว่า วันนี้5 บาทดีกว่า เมื่อวานก็5 บาทแหละ5 บาทมันยังจะลูดกูนะ โอ้โหดูอย่าเหงาดิเพื่อนไอ้ชายโอ้โหสองขีดไม่มาวะ ไม่ได้เลย มา5อุ้ย5สวยมากเลย5 โอ้ดู5ขีดมาทำไมวะทำไมไม่มา5กลมทำไมไม่มา5กลม แล้วก็เหงาโอ้ โอ้5ขอไม่เคยได้หรอกไอ้ที่ขอดู5กลมโอ้โหชายทำไม
五条，
ให้ยากให้เย็นให้ยากให้เย็น โอ้ยยังเหงาดีวะ
一点红。
แตกที่2ที่เหงาไอ้ห่าโอ้โหดูภาษาจีน ภาษาจีนสีเขียวก็สวยเมื่อกี้ ไป โอ้โหโอ้โหจะเหงาจะเงียบใส่กันอย่างเดียวจะ5โอ้โหนึกว่าจะไหล โอ้คุณพระคุณพระสองคุณพระไอ้สองภาษาจีนภาษาจีนไหลมาไอ้สองวายคู่เรียบร้อยโอ้โห โอ้โห นึกว่าจะเหงากันอย่างเดียวเลยไอ้ห่า โอ้โหทำกันได้ มา โอ้โห ไป ไม่ยอดใช้2 2 2 2มาแล้วก็โอ้โห3ไม่ได้เลย
五条，
ภาษาจีนโอ้โหภาษาจีนสีแดง เรียงกัน3ตัวเลย นี่โอ้โหนึกว่าจะมา2กลม2กลมไม่มีว่ะ2กลมไม่มี2กลมไม่โอ้โห2ขีด โอ้ โห มาโอ้โห เกือบแล้วเกือบจะด่าแล้วเมื่อกี้ แตกให้หรือเปล่าไม่รู้ จะไม่ไหลวะ จะแตกให้หรือเปล่าไม่รู้จะแตกให้หรือเปล่าไม่รู้จะแตกให้หรือเปล่าไม่รู้2ขีดโอ้โหดู2ขีดกับภาษาจีนไม่ได้เลย โอ้สวยนะเมื่อกี้นะ3 3ต้องมาแล้วแหละ3น่ะ3 3เพื่อไหลต่อ3เพื่อไหลต่อ3โอ้โห คุย โอ้โห สาเอ้ย5ขีดไป5ขีดไป ทำไมไม่มาสัก3ฟองเลยวะ ไปดิโอ้โหยังเหงา ยังเหงา ขอร้อง2ขีด2ขีดไหลไป ขออีกฟองหนึ่ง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  ขออุ้ยมาเฉยเลยเรียบร้อย โอ้โหนึกว่าจะไม่มา มาโอ้โหเมื่อกี้กูยังบ่นเลย มาเฉยวะหรือมันรู้วะ โอ้โห รูดกูหนักเกินเมื่อวานน่ะทรงจะรูดกูหนักเกินวาย3ตัววาย3ตัวกับภาษาจีนอย่างนี้ห้าโอ้โหห้า ขอร้อง ห้าน่าจะมา ห้ามานี่สวยเลยเมื่อกี้ โอ้มากับ8รอบมา8รอบมา5ขีดไม่มี5กลมก็ไม่ได้ จะรู้ว่า ไป พ่อยอดชายวายคู่ พ่อยอดชายวายคู่3 3โอ้ย3น่าจะมา ไปพ่อหนุ่ม ไปพ่อหนุ่ม5ขีด5ขีดไปแล้วก็2นี่2 2มัน2ตรงไหนวะมัน5นะหางมัน น่าจะเป็น2ไป2มา2มา5มา โอ้โหดู2ขีด ขออีกตัวได้อีกตัว โอ้โห โอ้ยแตกอยู่ว่าไม่ได้2แตกอยู่ว่าไม่ได้3 3 3 2มาทำไมไม่ใช่3โอ้โหมารอบสุดท้ายโอ้โหเงาเฉยรอบสุดท้ายไป โอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ยแวบๆ400ไป450ได้เลยไปไปที่เบ็ด10 บาทดีกว่า พ่อหนุ่มพ่อยอดชายพ่อหนุ่ม จะโดนรูดคือเอ้ยขออีกฟองหนึ่งเลยนะขออีกฟองหนึ่งเลยมา จะรู้อ่ะไอ้เหี้ยโอ้โห ชาย ว่าไม่ได้นะชาย2โอ้โห2 2คมโอ้โหขอ2ขีดเอา2คมมาให้มา2ขีดก็เพิ่งมาภาษาจีนโอ้โหภาษาจีนโอ้โห โอ้โหภาษาจีนก็สวยเมื่อกี้ทำไมไม่เข้าวะนึกว่าจะเข้า วายอุตส่าห์มาหามากับวายคู่อย่างนี้โอ้โหหมดแผงโอ้โห3 399โอ้โหหมดแผงไปหนึ่งทีไปเลยขยับเป็ด20มันดูจะไม่ค่อยรูดมันดูจะไม่ค่อยรูดภาษาจีนสีเขียวโอ้โห200โคตรสวย โอ้โหว่าไม่ได้2ขีดโอ้โห2กลมมาอีกแล้ว2กลมมาอีกแล้ว2กลม5สักตัวเถอะ โอ้โห อะไรวะ เหมือนจะไหลแล้วก็ไม่ไหลนะถ้ามันลงไปเหลือสักพันต้นๆจะหยุด จะพอ ถ้ามันเหลือ1,100เหลือ1,100ดีกว่า อย่างน้อยก็ได้กำไรแล้วแหละ มา โอ้โหมา แหมบอกจะหยุดนี่ไม่ได้เลยนะบอกจะหยุดนี่ไม่ได้เลยนะ โอ้โหเหงาแล้ว1ดอกเหงาแล้ว2ดอก เอ้ยนึก3ดอกไม่เหงาหวายคู่อย่างนี้หวายคู่อย่างนี้ไหลไป5อะไรสักอย่าง3 2เรียบร้อย5สี่เหลี่ยม โอ้โหได้ไหม5น่ะได้ไหม5น่ะ5สักตัวโอ้โห 620นู้5ไม่มาวะทำไมเราขอ5วะทำไมไม่ขอภาษาจีนมาดูภาษาจีนสีเขียวน่าจะดีกว่า5นะ ตัวแพงด้วย เหงาละ3เหงาละ4เอ้ยไม่เหงาไว้ ไม่เหงาไว้2ไอ้2 5 5ขีดโอ้โหเจริญพระ5ขีด5ขีด5โอ้ยมา5สักตัวละ5มาแล้วสักตัวละ5ขีดไหลไป5ขีดไหลไปวาย3ตัวอย่างนี้5มาอีกรอบแล้วก็2กับ3อ่ะ2กับ3โอ้โหมารอบสุดท้าย รอบสุดท้ายยังไงรอบสุดท้ายโอ้โหรอบสุดท้ายเกลือ มาอยู่ไอ้เหี้ยนึกว่าจะรูดกูเหมือนเมื่อวานแต่ไอ้เหี้ยเมื่อวานปั่นยากขี้ป่ายเลยโอ้ไอ้เหี้ยอะไรวะ กูละย้อมใจ2,600ว่ะ หน่อมๆเลยโอ้โห ขอแค่นี้ดีกว่าเราเดี๋ยวมันจะรูดเราคืนโอ้โหหมาหยอกไก่หรือเปล่าวะไอ้เหี้ยหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับผม